โอ้ เห็ดผึ้งเหลืองครับ โคกแห้งๆ บ่น่าเชื่อครับ <laughs> ว่าเห็ดก่อสิออกปานนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกครับ มื้อนี้เป็นโคกทรัพย์มงคลนะครับ มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดดอกครับ ฝนเพิ่นก็ว่าตกหมดทุกหม่องแล้วเด้ครับ แต่บ้านผมยังบ่ตกครับ โอ้ ผมละงึดหลาย ฟังข่าว ฟังหม่องใด เพิ่นก็ว่าตกหมดแล้วครับ บ่ตกแต่บ้านผมนี่ล่ะ บ่ตกแต่โคกเห็ดบ้านผมนี่แหละครับ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันบ่ตก กะลุ้นนำกันต่อไปล่ะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมาน เพราะว่าดินก็แห้งหลายแล้วครับ แต่ว่าอากาศก็ครึ้มเลยครับ สังเกตเบิ่งว่าครับ ครึ้มอยู่ยามมื้อเช้าเนี่ยครับ แต่พอแต่สายๆ ประมาณจัก 9 โมงเนี่ย แดดอีกคือเก่าแล้วครับ <laughs> ไปครับ เวลาลุ้นนำกันทั้งเทิงคือเก่าแล้วครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ มื้อนี้ลุ้น ลุ้น ลุ้น ลุ้นสุดๆ แล้วครับ ไป เห็ดตะไคร้ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้งเหลือง ครับ เหลียวเบื้องหลังเห็นเหลืองๆ ว่ามันเห็ดตะไคร้ บ้าด เห็ดก่อไหม <laughs> บ่มีคนมาเห็นเลยติ ว่าตัว โอ้ย แล้งหลายก็หลังแห้งหลังแตกหมดแล้วล่ะครับ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งแล้วครับ พ้อละโงกบานสองดอกครับ มึง ดอกนี้ล้มปางงางแล้ว เอาได้อยู่ครับ บ่ถึงกับเฒ่าครับ ครับ เฮาก็สิหักใส่จั่งซี้ล่ะ แม่นหยังล่ะ เห็ดเผิ้งอิหยังเนี่ย โอ้ เห็ดเผิ้งเหลืองตัวนี้ครับ ดอกงามๆ เลย โอ้ เห็ดเผิ้งเหลืองครับ เห็ดก่อดอกนี้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ เฒ่าแล้วครับ เอาบ่ได้ดอกครับ มาหม่องเก่าที่ผมพ้อเห็ดละโงกอยู่หั่นมื้อนั้นครับ ที่ว่าได้ไปดอกหนึ่งแล้วเฮาได้เห็ดเผิ้งแดงอยู่เนี่ยครับ มามื้อนี้ผมย่างมาอีก ผมมาเบิ่งอีกบัดเนี่ย เบิ่ง เห็ดละโงกจั่งใดมาเกิดยามนี้ โอ้ย แล้งปานนี้มันอยากออกครับ เอานี่เห็ดเผิ้งตัวนี้ เห็ดละโงกสองจุ่มครับ นี่มัน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเขา เผิ้งอันเนี้ยแซ่บครับนะ อันใดก็เอาเห็ดละโงกก่อนละ โอ้ย ฝนตกมานี่ เห็ดละโงกมันอยากออกพอแฮงแล้วเด้นะ เห็ดก่อครับ ดอกนี่งามๆ เลย อีกดอกนึง สองดอก ตั้งแดงเลยครับ เหลียวเห็นมาแต่ไกลเลยครับ โคกแห้งๆ บ่น่าเชื่อครับ <laughs> ว่าเห็ดก่อสิออกปานนี้ ว่าอีกดอกนึงอ่ะ เจ้าครับ เจ้าครับ ดอกนึง เห็ดก่อกำลังน้อยๆ ครับ เห็ดผึ้งแดงแล้วครับ สองดอกครับ งามๆ เลย นี่ครับ สองดอก สองดอก งออดปอดนี่ <laughs> เห็ดน้ำหมากครับ นี่เห็ดน้ำหมาก ขาขาวนี่บ่หืนนะครับ เห็ดตะไคร้ ตะไคร้ดอกหนึ่งครับ สองดอกน้อยๆ ครับ ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้ครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดนาแล ผึ้งขาลาย <laughs> ขามันลายๆ เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ อยู่ฝั่งคลอง เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง โอ้ ตกคลองซะเนาะ เดี๋ยว โอ้ นี่หน้าแหล่ใหญ่เลยครับนะ ขาบ่ได้เลยครับ เอ้ย เห็ดตาเบี้ยครับ เบิ่งว่า อย่างงามเลยนะครับ นี่แหละครับ เห็ดตาเบี้ย เห็ดตายเบื่อครับ กินบ่ได้เด้อครับเนี่ย แต่ดอกมันงามดีครับ เห็ดละโงกตัวนี่นะ โอ้ ละโงกมาออกนี่ โอ้ สองดอก โอ้ย มือถึกนะครับ โอ้ย ละโงกบานครับ ก็มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่ละ ส่ำนี่ละครับ มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาอยู่ครับมื้อนี้ ก็ได้เห็ดก่อละครับ เฮาเข้าไปช่วงแรกๆ เฮาก็ไปพ้อเห็ดก่อครับ เห็ดก่อก็ดอกงามๆดีอยู่ครับ พ้อหมู่หนึ่งครับ <laughs> พ้อหมู่เดียวได้หลายดอกอยู่ครับหมู่นี่ ก็ถือว่าหมู่ใหญ่อยู่ครับ ขนาดดินแห้งๆก็ยังมีอยู่เนาะ แล้วก็ย่างไปอีกก็ไปพ้อเห็ดเผิ้งแดงอีกครับ เห็ดเผิ้งแดงนี่ก็พ้อไปเรื่อยๆครับ หม่องละดอกสองดอกละครับเนี่ย มีผู้ลางคนถามว่าเห็ดเผิ้งแดงมันรสชาติจั่งใด รสชาติก็สิเป็นแบบเคี้ยวเป็นลื่นๆ เคี้ยวกรุบกรุบกรุบอะครับ คล้ายๆเห็ดหูหนูนะครับ แต่ว่ามันสิมีรสชาติที่แบบหวานๆนะครับ หวานกว่าเห็ดหูหนูอะครับ รสชาติจะออกหวานๆกว่า แล้วก็เคี้ยวก็สิกรุบกรุบกรุบอะครับ ส่วนเห็ดก่อนี่นะครับ บางคนก็ถามเข้ามา เห็ดก่อนี่จะออกรสหวานครับ ก็แกงก็หวาน ตำน้ำพริกก็หวานครับ คือรสชาติหวาน เอาละครับ มื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณทุกซับทุกเม้นทุกการติดตามล่ะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง ปลอดภัยจากโควิด-19 ครับผม สวัสดีครับ